เย็นสะอาดประหยัดพลังงานกับ แอร์แคเรียร์ Gemini Inverter รุ่นนี้เป็นแอร์ประหยัดไฟเบอร์ 5 นะครับ แต่ว่าไม่มีดาว แต่ถึงแม้จะไม่มีดาวนะครับ แต่เขายังรับประกันคอมเพรสเซอร์นาน 10 ปี และรับประกันอะไหล่ทุกชิ้น 5 ปี สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมและก็ทีมงาน AirService กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะรวบรวมข้อมูล แอร์ Carrier Gemini Inverter นะครับซึ่งเป็น Air Inverter แบบไม่มีดาวของ Carrier นะครับรุ่นนี้นะครับต่อให้ไม่มีดาวก็จริงนะครับแต่ว่าเขายังรับประกันคอมเพรสเซอร์นาน 10 ปีนะครับแล้วก็รับประกันอะไหล่ทุกชิ้นนาน 5 ปีนะแต่ว่ายังมีฟีเจอร์อย่างอื่นอีกมากมายนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปดูด้วยกันนะครับว่ามีฟีเจอร์อะไรเด่นๆบ้างนะครับแต่อย่าลืมนะครับก่อนที่จะไปเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับกับช่องนี้นะเพราะว่าเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับก็ยังไงก็ช่วยๆกันกดหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะเช็คราคาแอร์นะครับคุณสามารถเช็คราคาได้เหมือนกันนะครับที่นี่แอป AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณครับดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ Android และก็ iOS นะครับแต่ถ้าสมมติว่าทุกคนพร้อมแล้วผมว่าไปดูกันเลยดีกว่าครับไป
AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
โอเคเราเข้ามาสู่ตัวหน้า body ของตัวรุ่นGemini เรียบร้อยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเคผมขยายให้ดูเรียบร้อยนะครับคือถ้าสังเกตดีนะครับตัว body มันเนี่ยจะเป็นสีขาวล้วนนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ตัว Carrier อยู่ตรงกลางนะครับส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีคำว่า Inverter แปะไว้อยู่นะครับเพื่อแสดงว่ารุ่นนี้เป็นระบบ Inverter นะครับแล้วก็ฝั่งขวาด้านล่างเนี่ยที่เห็นเป็นกลมๆเนี่ยเป็นไฟแสดงการทำงานของรุ่นนี้นะครับก็คือเวลาเราทำงานกดใช้งานเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ตัวไฟโผล่ขึ้นมาตรงนี้ว่ากำลังทำงานอยู่นะครับและเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีฟีเจอร์อะไรกันบ้างก่อนที่เราจะไปดูว่ามีฟีเจอร์อะไรกันบ้างนะครับเรามาดูนะครับนี่ครับ Gemini ครับ Gemini นะครับ Gemini สะกดแบบนี้นี่คือรุ่นนี้นะครับมาพร้อมการรับประกันคอมเพรสเซอร์ 10 ปีนะครับและรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วน 5 ปีนะครับและเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับฟีเจอร์แรกนะครับก็คือระบบ Innovative Health Protection นะครับก็คือคอยล์เย็นเคลือบสารพิเศษ Aquaresin นะครับซึ่งช่วยปกป้องจากฝุ่นแบคทีเรียและเชื้อราให้อากาศสะอาดอยู่เสมอนะครับก็คือเหมือนเขาเคลือบสาร Aquaresin หรือสารพิเศษเนี่ยที่ทำให้ตัวฝุ่นแบคทีเรียพวกนี้ไม่เกาะที่ตัวแอร์นะครับก็คือทำให้ลดปัญหาเรื่องการเป็นโรคภูมิแพ้อะไรได้มากขึ้นนะครับ ต่อมาก็คือระบบ Electrical Safety Protection นะครับก็คือป้องกันแผงวงจรไฟฟ้าเสียหายในกรณีแรงดันไฟตกหรือเกินนะครับต่อมาก็คือระบบ inverter นะครับที่เขาชูมานะครับก็คือระบบ DC inverter นะครับเป็นระบบพิเศษที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ละเอียดกว่าระบบ inverter ทั่วไปช่วยในการประหยัดพลังงานได้มากกว่าเดิมนะครับ และก็ระบบสุดท้ายนะครับก็คือระบบ Easy to Clean ก็คือสามารถถอดล้างทำความสะอาดคอยล์เย็นได้ง่าย เพิ่มความสะอาดให้เครื่องปรับอากาศของคุณ ก็คือรุ่นนี้เนี่ย Gemini รุ่นนี้นะครับสามารถถอดถาดน้ำออกมาล้างได้เวลาเราล้างแอร์หรือเรียกช่างมาล้างแอร์เนี่ย พอมันถอดถาดน้ำได้เนี่ยมันก็สามารถทำความสะอาดได้มากขึ้นกว่า 90% เลยนะครับ ยิ่งล้างเท่าไหร่มันก็ยิ่งสะอาดมากขึ้นเหมือนได้แอร์ใหม่นะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับสำหรับรุ่น Gemini นะครับจะมีทั้งหมด 5 ขนาดนะครับตั้งแต่ 10,000 BTU จนถึง 28,000 BTU นะครับแต่ว่าแต่ละขนาดเนี่ยก็จะมีตัว body ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งเนี่ยอย่างตัวแรกนะครับตัว 10,000 BTU นะครับจะเป็นตัวนี้นะที่ผมวงนี้นะครับ ส่วนตัว 13,000 BTU แล้วก็ 18,000 BTU เนี่ยจะอยู่ฝั่งขวานี้นะครับที่ผมวงเอาไว้นะครับ ส่วนรุ่นสุดท้าย ส่วนสำหรับ 2 ขนาดสุดท้ายนะครับก็คือ 24,000 BTU แล้วก็ 28,000 BTU เนี่ยจะอยู่ที่ผมวงข้างล่างนี้ไว้เลยนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับว่าแล้วแต่ละขนาดเนี่ยมันมีไซส์เท่าไหร่แล้วก็มีค่าตัว BTU เต็มๆเท่าไหร่มีค่า SER เท่าไหร่นะครับสำหรับ Carrier รุ่น Gemini นะครับเขาจะมาในซีรีส์ 42TEVGB นะครับ ส่วน 010 ก็คือเป็นตัวรหัสของ BTU ของเขานะครับเราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับกับรุ่น 10,000 BTU นะครับก็คือตัว 42TEVGB 010-703 นะครับตัว BTU เต็มๆมันจะอยู่ที่ 8,500 BTU นะครับส่วนค่า SER จะอยู่ที่ 16.45 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับชุดคอยล์เย็นนะครับจะอยู่ที่ 25 คูณ 74 คูณ 19.5 เซนติเมตรและชุดคอยล์ร้อนจะอยู่ที่ 53 คูณ 59.8 คูณ 20 เซนติเมตรนะครับแล้วมาต่อกันที่ 13,000 BTU กันบ้างครับตัว BTU เต็มๆจะอยู่ที่ 12,000 BTU นะครับค่า SER จะอยู่ที่ 16.24 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับส่วนชุดคอยล์เย็นนะครับจะมีไซส์อยู่ที่ 29.3 คูณ 79.8 คูณ 23 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ชุดคอยล์ร้อนจะอยู่ที่ 53 คูณ 66 คูณ 24 เซนติเมตรนะครับมาต่อกันที่รุ่น 18,000 BTU กันเลยนะครับ BTU เต็มๆจะอยู่ที่ 18,000 BTU เต็มๆเลยนะครับรุ่นนี้ค่า SER จะอยู่ที่ 17.57 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับชุดคอยล์เย็นจะอยู่ที่ 29.3 คูณ 79.8 คูณ 23 เซนติเมตรนะครับส่วนชุดคอยล์ร้อนจะอยู่ที่ 55 คูณ 78 คูณ 29 เซนติเมตรนะครับแล้วเรามาต่อกันที่ขนาด 24,000 BTU นะครับขนาด BTU เต็มๆมันจะอยู่ที่ 20,000 กับ 400 BTU นะครับค่า SER จะอยู่ที่ 17.06 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับรุ่นนี้นะครับชุดคอยล์เย็นจะอยู่ที่ 32 คูณ 105 คูณ 25 เซนติเมตรนะครับและชุดคอยล์ร้อนจะอยู่ที่ 55 คูณ 78 คูณ 29 เซนติเมตรนะครับแล้วก็มาต่อกันที่รุ่นหรือว่าขนาดสุดท้ายนะครับก็คือขนาด 28,000 BTU นะครับตัว BTU เต็มๆของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 25,200 BTU นะครับค่า SER จะอยู่ที่ 8.97 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับ ชุดคอยเย็นจะอยู่ที่ 32คูณ105คูณ25 เซนติเมตรและชุดคอยร้อนจะอยู่ที่ 63คูณ80คูณ30 เซนติเมตรนะครับยังไงกันบ้างครับ จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการรวบรวมข้อมูล Air Carrier รุ่น Gemini Inverter นะครับ รุ่นนี้บอกอีกครั้งหนึงนะครับว่าเป็น Air ประหยัดไฟเบอร์ 5 แต่ว่าไม่มีดาวนะครับของ Carrier นะครับ รุ่นนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนฟีเจอร์ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ก็อาจจะออกมาได้ ไม่ใช่ปีนี้ปี 2021 นะครับ เป็นของรุ่นเก่าปี 2000 เก่าๆแล้วนะอาจจะประมาณ 19-20 ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ายังคงมีคอนเซปต์ของความดีอยู่คือเรื่องประหยัดไฟที่ผมเห็นชัดๆเลยนะ แล้วก็เรื่องการรับประกันที่ยาวนานถึง 10 ปีนะครับ แล้วก็รับประกัน 5 ปีนะ ผมว่าจุดเด่นตรงเนี้ยผมว่าแคเรียน่าจะเอามาสู้กับพวกยักษ์ใหญ่หลาย ๆ ค่ายได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ ยังไงนะครับสำหรับใครที่ชอบรุ่นนี้นะครับ คุณก็สามารถเช็คราคาได้นะครับ ที่แอป AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณ ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ วันนี้ทั้งระบบ Android และก็ iOS นะครับแล้วนอกจากจะเช็คราคาแอร์ยังหาร้านแอร์ใกล้บ้านคุณได้ด้วยนะครับกับแอป AirService นี้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ลองไปหาโหลดใช้กันดูนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกทางนี้คุณจะไปสะดวกทาง Google หรือจะไปทางช่องทางไหนๆ ยินดีหมดนะครับ ขอให้มันมีผลประโยชน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณผมมีความสุขเสมอนะครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ให้ผมมีโอกาสได้ทำคลิปดีๆ อย่างนี้ให้ทุกคนต่อไปนะครับ ยังไงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนจริงๆ สวัสดีครับ
คุณเคยไหม อยากจะหาร้านแอร์ แต่หายากเหลือเกิน